สวัสดีค่ะ แมงมุมนะคะ พิมพ์นิชกุลบำรุงกิจค่ะ ปีนี้นะคะอายุ 18 ปีแล้วค่ะ เป็นสาวเต็มตัวเลย <laughs> กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนแอดเวนติสเอกมัยนะคะกำลังจะขึ้นปีหนึ่งแล้วค่ะ เป็นเฟรชชี่ค่ะ ก็คณะที่อยากจะเข้านะคะ อยากจะเข้านิเทศภาพยนตร์ค่ะ ปกติแล้วเป็นคนที่แบบชอบท่องเที่ยวลุยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคือคณะเนี้ยที่ได้ยินมานะ เขาบอกว่าจะออกกองอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะลุยหน่อยแต่น่าจะเหนื่อยอยู่เหมือนกัน ถ้าจะถามว่าเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่ล่ะคะ จริงๆแล้วเข้าตั้งแต่อายุประมาณ 13อะค่ะ เกือบ 14 ปีค่ะ ก็เข้ามาปุ๊บคือเป็นพิธีกร Strawberry Cheesecake เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ได้รู้จักแมงมุมนะคะ ในนามแมงมุม Strawberry Cheesecake ด้วยค่ะ งานภาพยนตร์นะคะ จริงๆแล้วเคยเล่นมาเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องรักสุดท้ายปลายนาค่ะ เล่นเป็นพี่รถเมย์ค่ะ ตอนเด็กค่ะ และตอนนี้นะคะแมงมุมก็อยู่กับพี่
จุค่ะ
และพี่
เบลครับ
<laughs> พี่จูและพี่เบลนะคะ เข้าวงการมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
พี่เข้าวงการตั้งแต่อายุ 13 แล้วก็ถ่ายโฆษณามาประมาณ 2-3 ตัว เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นพิธีกรรายการ Strawberry Cheesecake เหมือนกัน
พรีเซนเตอร์ไว้เบรกดีอะไรอย่างงี้ครับผมแล้วเขาก็เหมือนมีผู้กำกับมาเห็นเรื่องที่แล้วผู้กำกับมาเห็นก็แบบเรียกเราไป cast นะแล้วก็เล่นหนัง2 ปีที่แล้วก็เข้าวงการตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
อ๋อเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ใช่
เห็นพี่เบลนะคะ ร่างบางหุ่นเฉียบเรียวขายาวขนาดนี้
มีหลายคนพูด
มีหลายคนสงสัยค่ะ สงสัยว่าพี่เบลเนี่ยหน้าหวานขนาดนี้เนี่ยเป็นหรือเปล่าคะ
สรุปคือไม่ได้เป็นครับผม
ยืนยันขออีกทีค่ะ
แมน 100% ครับ
อีกทีค่ะ
แมนวุ้ย
ฝากทุกคนนะคะให้ไปดูกันด้วยค่ะ MuayJin ดิ้นก้องโลกห้ามพลาดเลยค่ะ
ครับผมรับรองสนุกเฮฮาเป็นกันเองครับผมตลกใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วจะบอกนะคะว่า character เรื่องนี้เนี่ยแค่ฟังก็อยากดูแล้ว เพราะว่าพี่เบลเป็นตุ๊ด เราเป็นหมวยค่ะ
เราเป็นผีออย
ค่ะถ้างั้นนะคะ พวกเรา3คนก็ฝากผลงานด้วยค่ะ ภาพยนตร์เรื่อง MuayJin ดิ้นก้องโลก
มาเต้นกันเบย